16 นาทีบ่ หรือ 18 ป่ะ 18 นาทีแล้ว เดินตัวตรงๆ ผู้ใดมาเตรียมรักษาศีลเนี่ย จำศีลถือศีลมีบ่ล่ะมื้อนี้ พายุใหญ่สิเข้าเด้มื้อเนี่ย 6 ทุ่มเพิ่นว่าฝนสิตก มันสิแม่นบ่ 3 มื้อ วันที่ 18 19 20 มันสิมีฝนตก พายุสิเข้า คันพายุเข้าศาลาก็นอนบ่ได้ ต้องเบิ่งเอาเด้นี่มื้อนี้ 6 ทุ่มเป็นต้นไป คันลูกหลานมาก็บ่อยากให้แม่ใหญ่มาวัด ย้านตั้งแต่แม่ใหญ่มาเห็นคุยบ่าวจั่งซั้นจั่งซี้ติ แม่นบ่ อุบิบ มาบ่ <laughs> วันพระมื้อนี้เป็นวันพระ วันพระ วันอุโบสถศีล วันศีล พระเจ้าพระสงฆ์ก็ลงอุโบสถนำ สิให้เพิ่นลงอุโบสถก่อนบ่จัก หรือแบบใดบุนี่ หรือสิถ่าจักหน่อยไปฟังปาฏิโมกข์นำดิ ไปเบิ่งเพิ่นสวดปาฏิโมกข์นำ มีสองอย่าง หนึ่งให้ลงก่อน สองให้ไปพร้อมกัน แต่มันก็โดนอยู่ แต่ว่าก็ดี ได้เห็นกิจกรรม ได้เห็นกิจวัตร พระเจ้าพระสงฆ์ทุก 15 มื้อได้ลงอุโบสถ ได้สวดปาฏิโมกข์ ได้ยินแต่เพิ่นว่าไปลงอุโป อุโปมันเป็นแนวใดก็ นี่ล่ะไปลงอุโบสถ กิจกรรม เป็นการรักษาข้อวัตร เป็นการรักษาข้อปฏิบัติไว้ กิจวัตรไว้ ข้อวัตรเป็นกิจวัตร คือจั่งมื้อนี่ล่ะ มื้อนี่ให้ครูเปิดเพลงให้ เพราะว่าครูพลาดข้อวัตร ข้อปฏิบัติเจ้าของไป มื้อนี่ให้แถม มื้อนั้นก็แถมไปเทื่อนึงแล้ว มื้อนี่ก็ลืมอีก เพื่อบ่เป็นการหลงลืม ใช้ของให้มันมีคุ้มค่า ให้มันมีประโยชน์ เฮ็ดเงินเบิดไปหลายหมื่นหลายแสน การใช้นั่นใช้นี่ก็ให้มันเกิดประโยชน์ เกิดคุณค่า ใช้ให้มันคุ้มค่า หอกระจายข่าวก็ใช้ให้มันคุ้มค่า หรือว่าแนวอื่นก็คือกันนี่แหละ อย่างป้ายพังอยู่นี่ ป้ายเพป้ายพังก็ใช้บ่ทันได้คุ้มค่า ก็เบิดเงินไปตั้งเป็นพันบัดนี้ ซั่วสิหาได้ก็ยากนะ อันนี้เอิ้นว่าการแสวงหาแล้วยังฮู้จัก หามาได้แล้วยังฮู้จักรักษา นี่ล่ะ อุอากาสะอารักขสัมปทา ก็เป็นการปฏิบัติธรรมแนวหนึ่ง การรักษา การบำรุงรักษาสิ่งของข้าวของ บ่แม่นใช้ถิ่มใช้ขว้าง เขาเจ้าให้นั่นให้นี้มาก็ฮู้จัก หามาได้ก็ อุตสาหะ ใช้ความอุตสาหะภาคเพียรมารักษามาหามากัน ฮู้จักรักษาตั๊ว อารักขสัมปทา ฮู้จักรักษาไว้ หัวใจเศรษฐี เพิ่นว่า อุอากาสะ เป็นจั่งใด พากันเบิ่งติ หัวใจเศรษฐี เศรษฐีภายนอกเป็นจั่งใด หาสิ่งหาของมาใช้มาสอยให้มันพอกับชีวิตประจำวันกับนั่นกับนี่ตั๊ว ใช้อิหยังขาดเขินอิหยังใช้ให้มันพอเพียง เพิ่นว่านี่ล่ะ พอเพียง พอเพียงกับการใช้การใช้งาน แนวนั้นแนวนี้ขาดแคลน แนวนั้นแนวนี้ก็บ่ให้มันขาด พยายามหามาใช้ หานั่นหานี่มาใส่ให้ หาได้แล้วก็ต้องฮู้จักรักษา ถ้าบ่ฮู้จักรักษานี่บ่มีผู้ใดอยากให้อีก ผู้ใดก็บ่อยากให้ หาหยังก็บ่อยากให้ มันก็ขาดเขินไปเรื่อย เพิ่นเอิ้นว่าหัวใจเศรษฐี แปลว่าประโยชน์อิหยังก่อ อัตถะ แปลว่าประโยชน์ ประโยชน์ขึ้นมาอิหยังเพิ่นเว้าอยู่ เพิ่นเทศน์ไว้อยู่ก็มีหลายอันอยู่ เอามาแสดงเป็นธรรมเทศนาไว้ อุอากาสะ อุฏฐานสัมปทา อุฏฐา อุ มาจากคำว่า อุฏฐานสัมปทา แปลว่าความขยันหมั่นเพียร อารักขสัมปทา แปลว่าการรักษา แล้วก็กัลยาณ กะ มาจากคำว่ากัลยาณมิตตา ก็คือฮู้จักคบคนมิตร คบคนดีเป็นมิตรนี่ตั๊ว คบกัลยาณมิตร ฮู้จักแสวงหาผู้มีศีลมีธรรม สะ มาจากสมถะชีวิตา ก็คือใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนี่แหละ รวมอยู่ในกันเนี่ย ในหลวงเพิ่นเอามาเว้าเป็นอิหยัง เอามาเว้าเป็นเศรษฐกิจพอเพียงบ่ ใช้ชีวิตแบบสมถะนี่แหละ ต้องการแบบสมถะชีวิตา ใช้กับสมกับฐานะเจ้าของ บ่แม่นว่าสิมีอยู่ก็บ่ใช้ นี่ก็บ่เป็นสมฐานะแล้วเนี่ย อันนี้ก็สิได้สอนทั้งครูทั้งนักเรียนแล้วเนี่ย หาหยังมาให้ก็บ่พากันใช้ หานั่นหานี่มาก็บ่ฮู้จักรักสมรักษา คือจั่งอันหุ่นจั่งซี้แหละ มุ่นถิ่มเบิด หมวดวิทย์ก็บ่จักรักษาของ บ่จักรักษาสิ่งรักษาของ คันแม่นของเจ้าของถอดได้ คืออันหุ่นคือสิเสียถิ่มเบิดละติปานนี้ นี่ก็คือกันนี่ล่ะ บ่ฮู้จักรักษา ใช้ก็บ่ใช้ให้สมฐานะ มีก็บ่ใช้ บ่มีผัดอยากใช้ แนวบ่มีผัดพากันอยากได้ แนวมีแล้วผัดบ่พากันใช้ตั๊ว อันนี้มันบ่สมฐานะ มันบ่เป็นการปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม เว้าเรื่องสิ่งเรื่องของภายนอก เว้าเรื่องสิ่งภายในก็คือกันนี่ล่ะ การรักษาจิตใจ เฮาเฮ็ดให้จิตใจมันเป็นจั่งใด แสวงหา มื้อนี้มาเป็นวันพระก็พากันมารักษาศีล จำศีล ถือศีล แสวงหาศีลธรรมอยู่ในตัว หา ได้ยินได้ฟังได้ประพฤติปฏิบัติได้ฝึก ฝึกจิตฝึกใจ คันมันฝึกไปเรื่อยๆ มันบ่เป็นมื้อเดียว มันก็ค่อยฝึกทางเคยเที่ยวเรื่อยๆ มันก็สิแปลนออก แปลนออก มันก็สิไหลมาทางนั่นละ ทางศีลธรรมพี้ละ คันนั้นคือกันนั่นล่ะกับทางบ่อันดี แนวบ่ดี ทีแรกก็ไปหัดสูบยานำเขา ไปๆ มาๆ ก็หัดสูบมา หัดกินเหล้า หัดหยัง หัดไปเรื่อยๆ ก็คอแก่ขึ้น เพิ่นเอิ้นว่าซ้อมคอก็ได้ ซ้อมคอ เพิ่นว่าเพิ่นสิไปซ้อมคอ คอแข็งขึ้น เฮ็ดให้คอแข็งขึ้น ที่คออ่อนมันก็สิไปซ้อมคอไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือกัน ซ้อมชั่วมันก็เป็นจั่งซั้นล่ะ ซ้อมดีมันก็คือกันนี่ล่ะ ซ้อมไปซ้อมมาเฮ็ดให้มันดีขึ้น เฮ็ดให้มันดีขึ้น แนวนั้นก็เฮ็ดดี แนวนี้ก็เฮ็ดดี ซ้อมคอไปเรื่อยๆ ก็ อันนี้ก็ซ้อมใจไปเรื่อยๆ ฝึกซ้อมไป คันมีแล้ว ผู้ใดซ้อมได้ที่ได้ที่ก็ฮู้จักไป ฮู้จักมา อยากไปอยากมาเองแล้วก็พากันมาเป็นประจำ ก็เป็นการรักษาสิ่งดีๆ ไว้ รักษาอารักขสัมปทาไว้ ที่อุฏฐานะ แสวงหาแล้ว ฝึกซ้อมแล้วก็แสวงหาก็รักษาไว้ ซั่นตั๊ว กัลยาณมิตตาก็คบมิตรคบอันนี้นะ มาเฮ็ดอีหยังมาอยู่ในวัดนี่เพิ่นบ่พากินเหล้าเมายาดอกติว่าซั่น หมู่เข้ามานี่ก็เป็นที่ไว้วางใจได้ เป็นที่สบายใจ เป็นที่ตายใจได้นะ บ่มีผู้ใดมากินเหล้าเมายา บ่มีผู้ใดมาฆ่ามาแกล้งกัน ไปทางใดก็บ่เป็นที่วางใจ เข้ามาวัดพ่อแม่ก็ไว้วางใจได้ ลูกเต้าบ่ได้ไปทางที่เสียไปนั่นไปนี่ เขาเจ้าก็วางใจได้ตั๊ว อันนี้ก็เอามาเทียบใส่เจ้าของ มาเทียบมาเบิ่งใส่เจ้าของ เป็นกัลยาณมิตรบ่ สถานที่เป็นมิตร เป็นสิ่งแวดล้อมดีบ่ สิ่งแวดล้อมเป็นมิตรบ่ ตั๊ว คันสิ่งแวดล้อมบ่ดีมันก็ชักจูงกันไปบ่ดี ไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เผลอๆ ก็ไปหลอยฆ่า ไปหลอยจี้หลอยปล้นคนทั่วทีปทั่วแดน นะ อันนี้สิ่งแวดล้อมบ่ดี นอกจากสิสิ่งแวดล้อมดีแล้วก็ใช้ชีวิตให้มันเหมาะสมนี่ล่ะ เพิ่นพาเฮ็ดแนวนั้นแนวนี้ก็เฮ็ดเป็นกิจกรรมไป กิจกรรมเฮ็ดอีหยังแหน่ นั่งสมาธิ เดินจงกรม ฝึกไว้ มาได้มาเฮ็ดกิจกรรมแล้วก็ฝึกให้มันเหมาะสมกับเจ้าของ มันบ่แม่นสิไปแบบหลุดโลกเลยก็บ่แม่น ก็บ่มี เฮ็ดให้มันเหมาะกับกาลเวลา เฮ็ดให้มันเหมาะกับสภาพของนักเรียน โตนักเรียนเป็นจั่งใด อยู่จั่งใด ความเป็นนักเรียนเป็นจั่งใด เหมาะสมกับเจ้าของเป็นจั่งใดเนี่ย นั่นก็สมถะชีวิตาก็เอามาปรับมาประยุกต์ อันนี้ล่ะเป็นเรื่องของการปรับชีวิตให้มันเข้ากับศีลธรรม การรักษาข้าวของภายนอก การรักษาข้าวของภายใน สมบัติภายนอก แล้วก็สมบัติภายใน สมบัติภายนอก สมบัติภายในเอิ้นว่าอริยทรัพย์ เป็นทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายใน รักษาใส่กัน รักษาไว้ บำรุงรักษาไว้ มันก็ค่อยดีขึ้นไปเรื่อยๆ แนวใดดีก็มาบวกใส่กัน เติมใส่กัน หยอดใส่กันไปเรื่อยๆ ซ้อมดีไปเรื่อยๆ ฝึกใจให้มันดีไปเรื่อยๆ นี่แหละแนวมันดี แนวสังคมต้องการ แนวประเทศชาติต้องการ นอกจากสิมีรักษาศีลปฏิบัติธรรมแล้ว มื้ออื่นก็บ่แม่นสิมีการอบรมบ่ อบรม IoT อบรมสมาร์ทฟาร์ม ผู้ใดสิมาแหน่ ผู้ใดบ่มา ผู้ใดมา ผู้ใดอยากมาเบิ่ง ผู้ใดสนใจ ครูบ่ได้เอิ้นมาก็พากันเข้ามาเบิ่งอีก ซุมเบิ่งแล้วก็มาเบิ่งอีกก็ได้ มาซอยครูก็ได้ มาซอยจัดซอยนั่นซอยนี่ก็ได้ เติมกันเข้าไป แต่อย่าว่าตั๋วพ่อตั๋วแม่มาเล่นมาเลาะซื่อๆ ก็บ่ได้ นะ ให้มันเกิดประโยชน์ ให้มันมีสิ่งดีๆ สวยงาม ให้มันได้ความรู้กลับไป เฮ็ดแนวนั้น เขียนหุ่น เขียนโค้ด เขียนนั่นเขียนนี่ เฮ็ดได้เบิดก็ ขอฝึกซ้อมขอครูมาเฮ็ดก็ได้ เอามาเฮ็ดตื่มเข้าไปอีกได้บ่ เอามาเฮ็ดเป็นแนวเปิดปิดพัดลมในห้องได้บ่ อันนั้นนี่ก็ว่าไปอีก นี่ล่ะ ความรู้ไปสู่การปฏิบัติ การแสดงธรรมก็เห็นสมควรแก่เวลา ก็จึงขอยุติไว้เพียงแค่นี้ ขอความสุขความเจริญจะมีแก่ลูกแก่หลานทั้งหลาย ทุกถ้วนหน้ากันเทอญ เอา แยกแถวบัดเนี่ย